ไม่แบบคือไฟไฟมันตกตรงนี้พอดี ไฟตกตรงนี้พอดี นะไม่เขาอ่านบุษราเขมได้ไหมคะเจ้าของชื่อ ได้ได้เอาไม่โกรธไม่โกรธนะคะโอเคค่ะ ไฟมันตกลงพอดีค่ะ พอดีเลย ต่อไปคนที่หก
สามสิบหกทับเจ็ดครับ คุณนัทครับ
ครับผม
ณัฐภาสใช่ไหมครับ
คุณนัทครับ
ณัฐณัฐภาสณัฐพ
ณัฐพรค่ะ พี่บอกแล้วว่าตรงเอาเอางี้ เอางี้เดี๋ยวเราเราลองลองขยับทางขวาดูอีกนิดนะ คือไฟมันตกลงในนี้พอดีค่ะเลยเลยอาจจะอ่านไม่ชัดนะคะ อันนี้ท่านที่ที่ที่อะไรคะ
อันนี้น่าจะได้อยู่
หกทับหนึ่งครับ
ต่อไป
คุณตาม
นี่ไงพี่บอกแล้วเป็นที่ไฟจริงๆอ่านเป๊ะนะคะโอเคค่ะ อีกสามคนสุดท้ายค่ะ
อะไรอ่ะดิ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ห้าทับหนึ่งครับคุณแอนเนสครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ไหมคะ
แอนแอน ใครอ่ะอัน
อ๋อน่ารักชื่อถูกใช่ไหมคะ
อ่ะ
ชื่อชื่อถูกใช่ไหม
พยักหน้าสิคะเบอร์ห้านะคะเฮ้ยแต่ถ้าพี่อ่านพี่อ่านว่าอันเนสเหมือนกันนะเมื่อกี้อ่านว่าอะไรคะแอนนาสเหรอคะอ๋อแอนนาสโอเคค่ะ
สามสิบเก้าทับหกครับ มิเชล
คุณมิเชลค่ะ
ครับ
คุณมิเชลเล่นเกมโชคดีทุกรอบ แล้วก็อีกหนึ่งท่านสุดท้ายสำหรับเล่นเกมค่ะ
คนไหมคนมา
เอ้ยเอ้ย ครับเมื่อกี้คือ
อันนี้หมายเลขอะไรจ๊ะ
อ๋อ
สามสิบเก้าทับสี่ครับ
อ่ะ สี่
สามสิบเก้าซ้ำซ้ำไหมคะสามโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนค่ะ แล้วจะได้ไปลุ้นถ่ายภาพได้อีกในช่วงท้ายแล้วก็จะมีโพลารอยด์นะคะในช่วงท้ายเช่นกัน
ยี่สิบเก้าทับหนึ่งครับ
ยี่สิบเก้าครับหนึ่ง
โอเค
คุณเอ่อ
เจซินยี่
อ่
เจ
ถูกไหมอ่ะ
า
ซิน
ใช่ไหมคะน่าจะใช่แหละพี่ว่า
ใช่ไหมครับ
อ่าโอเคอุ้ยอ่านถูกค่ะเขายกมือ
จริงเหรอ
โอเคเจ้าแฟนค่ะโอเคค่ะ
ว้าว